<laughs> มาโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับมันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ พอดีว่า map ปกติที่เคยเข้าได้แล้วมันเข้าไม่ได้ครับ ก็เลยต้องย้าย map มาชั่วคราวก่อนนะครับจนกว่า map อีกอันนึงจะเข้าได้นะครับ แล้วก็สำหรับรีวิวโปเกมอนตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับ โอ้ยตัวนี้ เราจะมารีวิวเป็นเจ้าวากะชาโมแล้วกันนะครับ <laughs> ตัวนี้ครับนี่เจ้าไก่เปลวเพลิงนะครับ ส่วนร่างแรกของมันก็ตัวนี้ครับแมบเป็นอาชาโมนะครับ <laughs> น่ารักไหมน่ารักไหมเดี๋ยวหมอบลงไปดูให้เห็นชัดๆนี่ครับเป็นเจ้าอาชาโมนะครับดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารักมากๆเลยนะครับผมโอเค แล้วก็ร่างสุดท้ายของมันก็คือเป็นบาชาโมนะครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับส่วนตัวนี้ก็จะขอรีวิวเป็นเจ้าวากาชาโมก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ที่ผมเรียกมานี่รู้สึกจะเลเวลเท่าไหร่เนี่ยอ๋อ 15,000ครับผม เรียกมาเป็น 15,000ครับสำหรับเลือดก็อยู่ที่ 56,000 แล้วก็ damage อยู่ที่ 12,700 2,276 นะครับนะ แล้วก็ speed นี่ได้อยู่ประมาณ 300 นะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเจ้าวากาชาโมกันเลยครับวิ่งไวนะเนี่ย อัพแค่ 400 ดีงามมากๆ เดี๋ยวลองคลิกขวาดูคลิกซ้ายก็ไม่ได้นะครับ แต่สามารถที่จะชิบปั๊บชิบปั๊บ <laughs> แต่ว่าโจมตีได้ดีนะครับนี่ชาร์จโจมตีคล้ายๆกับเกโคกะ เฮ้ย เดี๋ยวเกโคกะตัวนี้ เท่มากๆเลยเป็นเกโคกะซาโตชิหรือเปล่า <laughs> มาลอง battle ดูครับ โอ้ย ตีไป 9,900 ครับ โหดมากๆ ตีแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองฆ่า <laughs> เดี๋ยว ลองมาสู้กับอาชาโมนะครับ นี่ไงอาชาโม2ทีด้องครับ เป็นอาชาโมเลเวล 10,000 นะครับ ผมเรียกทิ้งไว้นะครับ เอาให้มันมาเดินเล่นแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวเราจะอัพ damage ให้มันประมาณ 100,000 แล้วก็ที่เหลืออัพ speed ให้มันไปสัก 700 เดี๋ยว damage ได้ 200,000 ไหมโอ้ได้ 200,000 ด้วยครับ แล้วก็เลือดได้ 200,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันก็คงกิน โอ้ยวิ่งไวมาก มันคงกิน potion ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะโม้ 37,000 โอ้ตีแรงว่ะ เดี๋ยวลองสู้กับเจ้าคาเมลดูหน่อยครับอ๋อโอ้ตีแรงมากนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าวากาชาโมนะครับ โม้เข้าไป1ดอกโอ้โหแถมการที่ตอนที่มันโจมตีมันมีเสียงพากย์ออกมาด้วยนะครับ แงบ ถ้าตีโดนนะแงบ <laughs> เฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยเล่นสนุกดีว่ะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆฆ่าแหละครับเอ้าตัวนี้หลบได้โอ้โหเหมือนมันรู้เหมือนมันรู้อ๋อถ้าเราเข้าไปใกล้มันจะวิ่งหนีครับเราต้องโจมตีแบบไม่ให้ตั้งตัวชั่ว จวบ ไป โอ้ยจะกล้าได้ไหมเนี่ย โอ้วิ่งไวมากๆห้ามเข้าใกล้เหรอฟูจิกิบานะนี่ไง <laughs> ต้องกระโดดถีบจากข้างหลัง มาฆ่าคาเมลไม่ใช่สิทานิกาเมะปะโถ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เหมือนได้ยินเสียงโดโดอยู่นี่ไงโอ้โดโดก็มีนะครับตรงนี้โดโดยังไม่สูญพันธุ์นะครับแวบ ดูไซส์ดูไซส์ไซส์เท่าโดโดไหม ไงเป็นเจ้าไก่นะครับไก่เปลวเพลิงที่มันมีแบบดูดิ มีกรงเล็บเหมือนวูล์ฟเวอรีนแล้วก็ <laughs> มีสามแฉกบนหัวนะครับ วากาชาโมเท่มากๆเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าแล้วตอนเป็นร่างที่พัฒนาเป็นบาชาโมนี่มันจะ เก่งมันจะดูเท่ขนาดไหนนะโอ้โหขนาดแค่ร่างสองมันยังแรงรุนแรงขนาดนี้นะครับ ว้าเหมือนเห็น shiny ครับผม โอ้ เป็น shiny คาเมกครับเลเวล120เองนะครับโอ้สวยดี เท่ดีครับ โบ้ไปหนึ่งดอก <laughs> ทีเดียวตายคือตอนนี้พลังโจมตีมันเยอะมากๆแล้วว่ามันตีตัวไหนทีเดียวก็ตายหมดอะดูดิ <laughs> โอ้ค่าแรก เดี๋ยวเราจะลองข้ามเกาะไปดูฝั่งนู้นดูบ้างไหมว่ามันมี ตัวไหนที่มันแปลกๆออกมาบ้างไหมนะ ไม่รู้ว่าเจ้าวากะชาโมนี่พอขี่น้ำขี่ลงในน้ำแล้วมันจะว่ายน้ำเร็วหรือเปล่านะครับ วืบเอ้ยเร็วใช้ได้นะครับโอ้แบบเดียวถึงโอ้ เหมือนใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตา โอ้ทีเดียวถึงเลยครับ แจ๋วแจ๋วนี่ไงฆ่าคาเมกไปเลย มาตรงนี้หน่อย แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับเป็นเกาะธรรมดาครับผม มีพี่เต่าอยู่2ตัวนะครับตรงนั้นรู้สึกเหมือนจะเห็น ไดโนเสาร์ใหม่ ใช่ไหม ใช่ไหม ฆ่าเต่าไปแล้วครับ อ๋อน่าจะเป็น T-Rex หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูสิ เดี๋ยวต้องฆ่าตรงนี้ไปก่อนนะครับนี่มันโจมตีดีมากนะครับไดโลนี่ฆ่าแหลกเลยนะครับ ถือว่าโหดร้ายมากๆถ้าจะมาสู้กับเจ้าวากาชาโมนี้ ต้องเสียชีวิตแน่นอนโอ้โหนี่มันแก๊ง ฮิโตคังเงะนี่หว่าโคตรเยอะเลย โจมตีไม่ค่อยโดนด้วย ดูดิมันวิ่งไว นะอ้าว มันฆ่าไอเคไปแล้วครับผม บารอนิกครับผม อ๋อที่ว่าที่สู้ๆอยู่เมื่อกี้โดนฮิโตคังเงะลุมตาตายนะครับ <laughs> โคตรอากากเลย โอ้อ่อนมากๆ เป็นถึงไดโนเสาร์ผู้เข้มแข็งนะครับแพ้โปเกมอนทั้งนั้น มาโอ้โหนี่ map ใหม่ไม่ค่อยได้มานะครับถือว่าสวยใช้ได้นะครับยังมีคิวคอนอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดโอ้โหสู้กันอยู่สู้กันอยู่สู้กันอยู่ เดี๋ยว คิวคอนสู้กับโอ้โห โอ้เดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่มาขโมยของ โธ่นิสัยไม่ดี ว้า มันปล่อยท่า ไฮโดรปั๊มเหรอเมื่อกี้ทำไมคาเมลถึงมีท่านี้ มีด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะมีแต่ <laughs> คาเมกนะครับคาเมลก็มีนะครับโอ้โหฆ่าไป2ตัว โคตรฮา โอ้วิ่งไววิ่งไววิ่งไว ถ้าเราเดินธรรมดามันก็จะแบบว่า ดูสุขุมนุ่มลึกนะครับเข้มๆแต่ถ้าเราวิ่งมันก็จะแบบเร็วไปหน่อยโอ้นี่เป็นลิซาโดครับ โดะไป1ดอกครับผมเรียบร้อยครับ ด้องไปนะ แล้วก็ฟูชิกิบานะ ปึ๊บ1ทีครับ <laughs> คาแหลก ตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงของการเก็บเลเวลนะครับ เดี๋ยว นี่ไงทีเดียวได้2ตัวครับผมเป็นพาชี่ครับตอนนี้มีมดอยู่เพียบ มดบิน โอ้ โหทีเดียวได้4 1 5ตัวเลยครับผม1 damage 1 5เท่ากับการฆ่า5ตัวครับโม่ก็ไปอีกทีดิโอ้โหตอนช่วงนี้พูดลิ้นพันนะ ติดติดขัดขัด <laughs> ไปต่อครับเดี๋ยวดูว่าจะมีตัวอะไรเพิ่มมา ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นลิซาโดครับผม ลิซาโด1ทีแล้วก็เป็น3เขานะครับ3เขา แล้วก็มีโซโลอาร์คอยู่1ตัวนะครับพอดีเลยโอ้วิ่งไวกันมากๆโอ้ โซโลอาร์คนี่มันวิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิดูดิ โอ้เคลื่อนที่แบบในพริบตา กะจะตีมันซะหน่อยต้องตีทีเผลอนะครับต้องรอให้มันหยุดนิ่งก่อนนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ <laughs> แหม อย่ามาซ่า โซโลอาร์คเมื่อกี้ไม่ได้ฆ่าแล้วใส่ต้องหนีแล้วครับ ตีซาโตชิไปก่อนเกโคกะซาโตชิ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับแต่มันเหมือนอะ ตัวแห้งๆนะครับแล้วก็มีแรปเตอร์ วิ่งเข้ามาหาฝ่าเท้าหิมะพอดีครับ ออกมาตรงนี้แล้วกัน โบเข้าไป <laughs> ไหนดูดิดูดิ อ๋อเป็น shiny ครับ shiny ซานิกาเมะครับ โอ้มีร่าง shiny เหมือนกันเหรอ ดีครับ แสดงว่ามี shiny กันเกือบหมดเลยนะตรงนี้เป็น mod shop นี่ mod shop ตอนนี้ตัวตีตัวไหนก็ตายหมดแล้วครับ ทีเดียวก็ตายหมดทุกตัว กาแหลก ข้ามไปฝั่งนั้นเหมือนจะเห็นกาเบียส แน่นอนเป็นกาเบียสจริงครับ โห ไม่เจอนานแล้วนะกาเบียสนาย เราไม่เจอกันนานแล้วนะ ไอ้ <laughs> โอ้โหมีกาเบียสแล้วก็ต้องมีตัวอื่นอีกสิ พวกพาวเกียร์กับว่าการดอนไม่รู้ไปอยู่ฝั่งไหนกันแล้วนะนี่มัน map ใหม่นะครับต้องมาหาโปเกมอนใหม่ๆอีกนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลาะไปเลาะไป แถวนี้ไดโนเสาร์ก็หมดแล้วเหรอ เป็นพาชี่อ๋อเป็นไดโลครับ1ทีครับผม นี่เห็นปิกาจู ปิกาจูก็ฆ่าครับผมฆ่าเพราะเก็บเครดิตแค่ครับนี่เรียบร้อยครับ ร่าง shiny ใช่ไหมเมื่อกี้โอ้ย <laughs> ลอยแล้วหล่นลงมาแบบว่าลอยสูงมากๆไง แงบแงบ หมดแล้วเหรอ นิโดคิงก็ไม่เห็นมีเลย ปกตินิโดคิงจะแบบเยอะมากๆนะครับ ทำไมวันนี้แบบนิโดคิงหายไป หาไม่เจอ <laughs> ลงมานี้ลงมานี้ลงมานี้ ยังเป็นโอ้มีเหมือนเห็นฉลามปลาฉลามหรือเปล่า ใช่ไหมเฮ้ยเป็นปลาฉลามโอ้มันอยู่ในน้ำแล้วมันไวเวอร์ โอ้ลอยลอย โอ้ลอย โอ้ลอยไกลมากๆโอ้ข้ามแบบ <laughs> โอ้นี่ได้ข่าวว่าบินไม่ได้นะ <laughs> จะตายไหมเนี่ย หาทางกลับบ้านก่อน เงียบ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  หยุด หยุดไหม โอเคหยุดครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะอาละวาดตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันใกล้จะตายแล้วอะนะ วากาชาโมเก่งมากๆเลยนะครับผม มาฆ่าตรงนี้อีกหน่อยนึงก็พอแล้วโอ้ raptor กัดเร็ว raptor กัดเร็ว raptor กัดเร็วโอ้โห กัดเร็ว กัดเร็ว <laughs> ต้องใช้ดีดส้นเท้าครับสามารถโจมตีได้เหมือนกันครับโอ้โหตรงนี้เยอะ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  เสือกำลังสู้กับเหยี่ยวอยู่ครับผม จัดการหนึ่งทีสองทีอึบหนึ่งตัว นี่กระโดดกระโดดรอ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 อื้ออื้ออื้อ <laughs> ไม่ต้องโจมตีข้างหน้าก็ได้นะโจมตีข้างหลังก็ได้ครับผม แหม่ค่าแรกเป็นค่าเซเบอร์ทูธไปนะครับแล้วเป็นอาร์เจนทวิตนะครับโหตอนนี้ยังมีสู้กันอยู่เลยมีแมงป่องโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหลบมาตรงนี้หน่อยดีกว่า <laughs> พอละ นะ นี่ครับผมโอเคครับคุณผู้ชม <laughs> สำหรับคลิปนี้คงต้องพอหอมปากหอมคอนะเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับสำหรับ รีวิวเจ้าโปเกมอนนะครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับเย้